สวัสดีครับแฟนๆมองอย่างเซียนทุกท่านนะครับกลับมาพบกับคลิปวิเคราะห์บอลประจำวันครับวันนี้เรามาเจอกันนะครับในวันจันทร์ครับ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับหนึ่งคู่หน้าคลิปมาฝากกันนะครับวันนี้ไปที่บอลเดนมาร์กครับ เอส เอ เอส ลีกาเอ็นในเกมรอบเพย์ออฟหนีตกชั้นนะครับคู่เที่ยงคืนครับอัลบอกจะเจอกับเวอร์เจลนะครับซึ่งอัลบอกอยู่ที่ห้าครับนะอยู่ที่ห้าก็คือตกชั้นนะฮะถ้าจบที่ห้านะครับมีอยู่ยี่สิบสามคะแนนนะครับส่วนเวอร์เจลคือที่หกนะครับก็คือบ๊วยเลยนะครับสิบแปดแต้มนะครับแต่ว่าคู่นี้สำคัญนะครับเพราะว่ายังมีโอกาสรอดทั้งคู่นะครับอัลบอกเนี่ยแต้มเท่าลิงบี้เลยนะครับทีมอันดับสี่ ยี่สิบสามคะแนนนะครับส่วนเวอร์เจลเนี่ยตอนนี้มีสิบแปดนะครับถ้าเกิดชนะเกมนี้ได้ก็จะเป็นยี่สิบเอ็ดนะครับอีกสี่เกมที่เหลือสนุกเลยนะครับมีโอกาสรอดตกชั้นทันทีนะครับซึ่งฟอร์มนั้นล่าสุดของอัลบอกครับก็เปิดบ้านนะครับแพ้ซอนเดอร์เจสกี้ครับสองประตูต่อสามคืออัลบอกตั้งแต่เล่นรอบเพย์ออฟเนี่ยเป็นทีมเดียวที่ยังไม่ชนะใครเลยนะครับเสมอสองแพ้ไปสามนะครับส่วนเวอร์เจลเนี่ยชนะครั้งหนึ่งนะครับชนะหนึ่งเสมอสองแล้วก็แพ้ไปสองนะครับคู่นี้เนี่ยเป็นอัลบอกนะครับที่เขาให้เหนือกว่าอยู่นิดนึงสภาพทีมค่อนข้างจะพร้อมทั้งคู่นะครับไม่มีปัญหาในเรื่องของการจัดทีมนะครับก็เจอกันส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเสมอด้วยนะครับหรือไม่ ก็จะ เป็นการ ชนะของอัลบอกนะครับแต่ว่าคู่นี้เนี่ย ช่วงหลังเจอกันมาสี่เกมเนี่ยนะครับก็จะเสมอกันเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับแล้วก็บอลมีผลนะครับเชื่อว่าเกมนี้สูสีนะครับโอกาสเสมอค่อนข้างสูงครับขอเชียร์ทีมเยือนครับคู่นี้ขอเลือกเชียร์ที่เวอร์เจลครับ
สวัสดีแฟนๆมองอย่างเซียนทุกท่านนะครับฟุตบอลค่ำคืนวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด เมษายนนะครับก็ยังมีศึกลูกหนังให้ลุ้นกันอยู่หลายรายการด้วยกันนะครับตัวเดียวโดดที่ผมคัดมาฝากนะครับเป็นศึกกันโชเซนะอาอิตาลีนะครับไปที่คู่ของลาซิโอนะครับพบกับปาม่านะครับ ลาซิโอนะฮะห้านัดหลังสุดเนี่ยเป็นการชนะสองเสมอหนึ่งและก็แพ้สองเกมล่าสุดของลาซิโอนะครับเป็นเกมที่บุกไปชนะ เจนัวสองประตูต่อศูนย์นะครับขณะที่ทางด้านปาม่าเองห้านัดหลังสุดเนี่ยเป็นการชนะหนึ่งเสมอสี่โดยเกมล่าสุดของปาม่านะครับเป็นเกมที่เล่นในถิ่นเบียดชนะยูเวนตุสหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับลาซิโอเองเนี่ยตอนนี้สามสิบสามนัดมีอยู่ห้าสิบเก้าแต้มนะครับกำลังลุ้นพื้นที่แชมเปี้ยนลีกครับขณะที่ปาม่าเองสามสิบสามนัดมีอยู่สามสิบเอ็ดแต้มโอกาสรอดตกชั้นเนี่ยสูงนะครับผมยังดูว่าลาซิโอเนี่ยในถิ่นแข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับปาม่าไม่มีลุ้นอะไรแล้วขณะที่ลาซิโอยังลุ้นพื้นที่แชมเปี้ยนลีกผมยังดูว่าลาซิโอแข็งแกร่งกว่านัดนี้ยังน่าจะคว้าชัยไปได้เม็ดหนึ่งมีครับลุ้นเม็ดที่สองเท่านั้นเองคู่นี้ผมให้เชียร์ไปที่ลาซิโอครับสวัสดีครับ
สวัสดีแฟนๆมอนเซนทุกท่านครับ ตัวที่เลือกมาวันนี้นะครับ ไปกันที่ศึกฟุตบอลฟินแลนด์ไวส์เคาลิก้าครับ เกมคู่ระหว่าง เอส เจ เค เปิดบ้านพบฮาก้า ลงสนามเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาตรงนะครับซึ่งทางเจ้าถิ่น เอส เจ เค ครับก็เล่นมา สี่ นัดเก็บ สิบสอง แต้มเต็มนะครับยิง เจ็ด เสีย สอง ส่วนฮาก้า สาม นัดเก็บ หก แต้มนะครับยิง ห้า เสีย สี่ ครับ โดยนัดล่าสุดของทั้งคู่นะครับทางฝั่งเจ้าถิ่น เอส เจ เค ก็เปิดบ้านชนะอูลูมานะครับ สามหนึ่ง ส่วนฮาก้าก็เช่นเดียวกันนะครับเปิดบ้านชนะอูลูมานะครับสองประตูต่อหนึ่งนะครับซึ่งตามสถิติการเจอกันคู่นี้ครับเป็นทาง เอส เจ เค ที่ค่อนข้างดีกว่าชัดเจนนะครับเจอกันมาในการพบกัน สี่ ครั้งหลังสุดเป็น เอส เจ เค ชนะถึง สาม ครั้งแล้วก็จบด้วยการเสมอกัน หนึ่ง ครั้งนะครับกับวันนี้เนี่ยก็เงื่อนไขคือให้บังคับเจ้าบ้าน เอส เจ เค ต้องชนะนะครับดูแล้วก็คิดว่าไม่น่าพลาดนะครับชื่อชั้นเกิดบอลดีกว่าอยู่แล้วนะครับฟอร์มออกสตาร์ซีซั่นนี้ก็ร้อนแรงชนะมารวดวันนี้เล่นในถิ่นได้เปรียบเยอะนะครับโอกาสชนะสูงครับคู่นี้เลือกไปที่เจ้าถิ่น เอส เจ เค ครับ
สวัสดีครับ ฟุตบอลที่มาฝากวันนี้เป็นเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับลีดส์ยูไนเต็ดเจอกับบริสตอลซิตี้ครับลีดส์ก่อนเตะรั้งที่สองครับ สี่สิบสี่ นัด เก้าสิบสี่ แต้ม ส่วนบริสตอลซิตี้อันดับห้าครับ สี่สิบสี่ นัด หกสิบเจ็ด คะแนนฮะ เรื่องของฟอร์มการเล่นลีดส์ห้าเกมหลังชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง ไร้พ่ายครับ ยอดเยี่ยมนะฮะ ส่วนบริสตอลห้าเกมหลังชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ก็ถือว่าอยู่ในข่ายที่ค่อนข้างจะดีเช่นเดียวกันครับ วันนี้เนี่ยต้องบอกว่าในแง่ของแรงกระตุ้นบริสตอลซิตี้มีมากกว่าเยอะเลยนะครับ พวกเขาต้องการโควต้าในส่วนของการเพลย์ออฟเลื่อนชั้น ส่วนลีดส์เขาแบเบอร์แล้วครับ การันตีเลื่อนชั้นแน่นอนจะเลื่อนแบบไหนเท่านั้นเองนะฮะ ก็ต้องบอกว่าเป็นทางบริสตอลที่อาจจะสู้ได้ดี เพียงแต่การไปเยือนเอเลนโรดของลีดส์เนี่ยเอาจริงไม่ง่ายนะครับ ผมมองว่าเจ้าบ้านอาจจะเล่นง่ายกว่าด้วยซ้ำในแง่ของการรอจังหวะหาเกมบุกไป ไม่ต้องรีบร้อน ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องรนอะไร แต่ด้วยศักยภาพที่มีประกอบกับวันนี้จะเป็นการเล่นในบ้านของลีดส์นัดสุดท้ายของฤดูกาลด้วยนะครับ ก็เชื่อว่าเขาไม่คงไม่อยากทำให้แฟนๆตัวเองผิดหวังนะฮะ กับเงื่อนไขก่อนแมตช์ผมคิดว่าไม่มากเกินความสามารถครับลีดส์ที่เล่นดีในบ้านตัวเองมาตลอดทั้งซีซั่นนี้ ยังน่าจะรักษามาตรฐานด้วยการชนะได้อยู่ อย่างน้อยคือผมว่าชนะอยู่ดีนะครับ ฉะนั้นวันนี้ผมขอมองไปที่ลีดส์ยูไนเต็ดว่าจะทำได้ดีนะครับ และนี่คือทั้งหมดของพวกเราครับ มีความสุขแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกัน สวัสดีครับ